สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้ภาษา SQL ร่วมกับคำสั่ง Where clause นะคะ ก็คือการค้นหาแบบมีเงื่อนไขค่ะ เดี๋ยวมาดู syntax หรือว่าโครงสร้างคำสั่งก่อนนะคะ ก็คือ select ก็คือเลือกนะคะ เลือกคอลัมน์ที่เราต้องการคอลัมน์ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ from ก็คือจากชื่อตารางอะไร where ก็คือเงื่อนไขหรือว่า condition ที่เราต้องการ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเขียนคำสั่งจริงๆ ให้ไปดูพวก operator ที่ใช้ร่วมกับคำสั่ง where ก่อนนะคะ ในที่นี้เราใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า w3school.com/sql นะคะ เว็บไซต์นี้ก็จะมีการสอนนะคะเนื้อหาคำสั่งของ SQL ทั้งหมดเลยนะคะ ในเรื่องของ operator ที่ใช้ร่วมกับคำสั่ง where clause มีอะไรบ้าง มีเท่ากับนะคะ มีมากกว่า น้อยกว่า มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ ส่วนตัวนี้นะคะเรียกว่าไม่เท่ากับค่ะ หรือว่า not equal นะคะ แล้วก็มีคำสั่ง between มี like เหมือน แล้วก็มี in นะคะ เดี๋ยวไปดูทีละอย่างกันนะคะ อย่างเช่น สมมุตินะคะ มีตารางที่ชื่อว่า customer นะคะ ในที่นี้เขาบอกว่า select star from customer อันนี้ถ้าเราเรียนในเรื่องของก่อนหน้านี้แล้ว select star ก็คือเลือกทั้งหมดนะคะ from ก็คือจากตาราง customer ที่ where นะคะ where ตามด้วยชื่อ field ที่เราต้องการจะทำ operator หรือว่าเงื่อนไขนะคะ อันในที่นี้เขาบอกว่า where country ก็คือประเทศเท่ากับเม็กซิโกนะคะ สังเกตว่า country อ่ะเขาเก็บเป็น text นะคะ ดังนั้นสัญลักษณ์เท่ากับก็คือตรงกับคำว่าอะไรนะคะคำว่าเม็กซิโกต้องใส่ single quote ด้วยนะคะ แต่บางโปรแกรมนะคะอาจจะเป็น double quote นะคะ เพราะว่าเป็น text แต่ถ้าเป็นตัวเลขอย่างเช่น where customer ID เท่ากับ 1 นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่ single quote นะคะ อันนี้สัญลักษณ์ equal ก็คือเท่ากับ เดี๋ยวไปลองทำดูนะคะ กดคำว่า try it ดูก็ได้ค่ะปึ๊บ try it เขาจะมี database จำลองให้นะคะ อันนี้ก็คือ select star from product ถ้าเราพิมพ์แค่นี้นะคะ เรากด run ปุ๊บนะคะ ที่ตาราง product ก็จะค้นหามาทั้งหมดนะคะ ก็จะมีอยู่ที่ 77 record หากเราต้องการนะคะ พิมพ์คำสั่งเพิ่มไป เราก็เติมคำว่า where Where สิ่งที่เราต้องการรู้นะคะ สมมุติเราต้องการค้นหาที่ product ID Where product ID เท่ากับ สมมติ ลองสมมตินะ เท่ากับ 50 สังเกตว่าตัวเนี้ยนะคะ product ID อ่ะเขาเก็บเป็นตัวเลขอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องมี single quote แบบนี้นะคะ อย่าไปใส่ single quote แบบนี้นะนะคะ ปึ๊บนะคะ เห็นไหม เขาก็จะเจอนะคะ พอ run ปุ๊บก็จะโชว์มาที่1 record ก็จะบอกว่า product ID ที่ 50 คืออะไรนะคะ ต่อมาถ้าเกิดเราเปลี่ยนนะคะ จากเท่ากับเป็นมากกว่าก็ได้ค่ะ product ID ที่มากกว่า 50 มีอะไรบ้าง เรากด run นะคะ ก็จะโชว์มาที่มากกว่าก็คือจะเริ่มที่ 51 เพราะ 51 มากกว่า 50 นะคะ ก็สามารถเปลี่ยน operator ไปได้เรื่อยๆ มากกว่า 50 น้อยกว่า 50 มีมากกว่า หรือมากกว่าเท่ากับนะคะ 50 หรือในเรื่องของราคาก็ได้ค่ะ เปลี่ยนจาก product ID เป็น price ก็ได้นะคะ Where product where price สมมติเอาราคามากกว่าเท่ากับ 100 นะคะ กด run นะคะ ก็จะโชว์มาเนี่ยมีอยู่ 2 record นะคะ มีอยู่ 2 สินค้านั่นเอง อันนี้ก็คือในเรื่องของ operator มีคำสั่ง operator มีอะไรอีกคะ มากกว่าไม่เท่ากับก็มีนะคะ ไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับ 100 ก็แน่ละนะคะ ก็ต้อง 77 อยู่แล้ว เพราะไม่มีรหัส ไม่มีสินค้าไหนที่ราคาเท่ากับ 100 เลยนะคะ มี between ด้วยค่ะ between Where price between ก็คือตามด้วยนะคะ ช่วงนะที่เราต้องการรู้ สมมุติราคาที่ 20 นะคะ between ตามด้วย and นะคะ between ตามด้วยช่วงที่เราต้องการเราก็ตามด้วย and นะคะ 20 ถึง 60 นะคะ where ราคาสินค้าอยู่ระหว่าง 20 ถึง 60 นะคะ อย่าลืมเติม and ส่วนใหญ่บางคนอ่ะชอบลืมเติม and แต่ไปเขียนอย่างเงี้ย ไปเขียนขีดอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะ ต้องใช้ and แล้วกด run ค่ะ อยู่ในช่วงนี้นะคะ 20 ถึง 60 ค่ะ มีอะไรอีกไหม คำสั่ง like อันนี้ like อ่ะ ส่วนใหญ่จะใช้เกี่ยวกับพวกของ text นะคะ พวกชื่ออะไรอย่างนี้นะคะ where สมมุติในเรื่องของสินค้าใช่ไหม where product name แล้วกันนะคะ where product name like Like อะไร ที่สินค้ามีชื่อว่า อะไรดี สมมติก๊อปคำนี้ ปึ๊บ แล้วกด run ค่ะ like ก็คือสินค้าไหนที่มีชื่อตรงกับคำนี้นะคะ แต่ในที่นี้มันไม่มีเลยนะคะ แต่ทีนี้ like สามารถใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไปได้นะคะ ก็คือเปอร์เซ็นต์หมายความว่าข้างหน้าเป็นอะไรก็ได้ แต่ข้างหลังมีคำว่า mutton นะคะ run ปุ๊บนะคะ ก็จะโชว์1 record ก็คือตัวข้างหน้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่า ข้างหน้าเป็นอะไรก็ได้ ข้างหลังเป็นคำว่า mutton นะคะ เปอร์เซ็นต์ก็คือตัวข้างหน้าเป็นอะไรก็ได้ บางโปรแกรมเขาจะใช้ star นะคะ star คือข้างหน้าเป็นอะไรก็ได้ ข้างหลังเป็นคำคำนี้นะคะ แต่ในเว็บไซต์เนี่ยใช้ star ไม่ได้ แสดงว่าเขาให้ใช้แต่เปอร์เซ็นต์นะคะ มี เปอร์เซ็นต์หรือเอาแค่ตัวอักษรก็ได้ เปอร์เซ็นต์แล้วก็ มีตัว A เฉยๆนะคะ ก็ไม่มี ไม่มี ไม่มี อ๋อ ตะกี้มันมีช่องว่างนะคะ ก็คือข้างหน้าเป็นตัวอะไรก็ได้ แต่ข้างหลังอ่ะมีตัว A นะคะ ข้างหลังลงท้ายด้วยตัว A แต่ถ้าเกิดเราอ่ะต้องการ ให้มีตัว A อยู่ตรงกลางใช่ไหม แล้วก็ข้างหน้าหรือข้างหลังเป็นอะไรก็ได้ เราก็จะใส่เปอร์เซ็นต์หน้าหลังแบบนี้เลยนะคะ หมายความว่าข้างหน้าเป็นอะไรก็ได้นะคะ ตรงกลางมีตัวอักษร A เฉยๆ กด run ค่ะ ก็เห็นไหมคะ มี A ตรงที่ใดที่หนึ่งก็ได้ มี A ตรงไหนที่ใดที่หนึ่งก็ได้ นะคะ หรือลองคำนี้ก็ได้ คำว่า organic นะคะ organic ถ้าเกิดเราใส่อย่างเงี้ย หมายความว่า product name จะเป็นคำว่า organic นะคะ ซึ่งมันจะไม่ตรงเลย แต่ถ้าเกิดเราใส่เปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ เปอร์เซ็นต์ข้างหน้า เปอร์เซ็นต์ข้างหน้าหมายความว่าข้างหน้าเป็นอะไรก็ได้ แต่ข้างหลังลงท้ายว่า organic ก็จะค้นหายังไม่พบ แต่ถ้าเราใส่เปอร์เซ็นต์หน้าหลัง นะคะ แล้วกด run ปุ๊บ ก็จะเจอนะคะ ก็คือเห็นไหมคะ ออร์แกนิกอยู่ตรงกลาง ส่วนข้างหน้าข้างหลังเป็นอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็คำสั่ง like ส่วนคำสั่ง in ก็คือ เป็นการหาข้อมูลที่ มีหลายๆนะคะ หลายๆ value นะคะ ไปดูคำสั่ง in บ้าง คำสั่ง in ขอเปลี่ยนเป็นตาราง customer บ้างนะคะ อย่างเช่น ต้องการหา ลูกค้าที่เขาอยู่ใน country ก็คือประเทศ สมมติเราต้องการที่เม็กซิโกกับ UK เท่านั้นนะคะ ก็จะใช้คำสั่ง in ก็ได้ ก็พิมพ์คำสั่ง where w h e r e where นะคะ ตามด้วยชื่อ field ก่อนนะคะ เราต้องการหา country นะคะ where country คือต้องการหาข้อมูลทั้งหมดของตารางลูกค้าหรือว่า customer ที่ country in ส่วนใหญ่ in จะตามด้วยในวงเล็บนะคะ in อะไร in Mexico กับ UK นะคะตึบ comma แล้วก็ UK นะคะ เดี๋ยวลองดูแค่นี้รันออกไหมนะคะ รันไม่ออกเพราะว่ามันเป็น text นะคะ เป็น text หมายความว่าชนิดข้อมูลที่เราเก็บใน country อ่ะ มันเป็นข้อความตัวหนังสือนะคะ ในเมื่อข้อความตัวหนังสือเราต้องใส่ single quote ครอบนะคะ แล้วกด run ก็จะเจอนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะหาตารางนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่นะคะ customer หรือว่าลูกค้าอยู่ในเม็กซิโกกับ UK เท่านั้นนะคะ สังเกตว่าการเรียงลำดับข้อมูลไม่สวยงามใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราต้องการให้ข้อมูลเรียงลำดับเอาเม็กซิโกขึ้นมาก่อน แล้ว UK ไปอยู่กลุ่มท้ายๆ จะทำยังไงคะจำได้ไหม จะเติมอะไรคะ การจัดเรียงข้อมูลใช้ order by ค่ะ ถูกต้องค่ะ order by นะคะ order by อะไรคะ order by ต้องตามด้วยชื่อ field นะคะ ก็ order by country ค่ะปึ๊บเราใส่แค่นี้รันได้ไหมคะ รันได้นะคะ ใส่แค่นี้ก็รันได้นะคะ มันก็จะเรียงจากน้อยไปมากให้อยู่แล้วนะคะ ก็จะเม็กซิโกก่อนตัว M จะขึ้นก่อนตัว U นะคะ ก็เรียงให้แล้ว แล้วถ้าเรานะคะอยากให้ UK ขึ้นมาก่อนจะทำยังไงคะ ต้องเติมคำว่าอะไรคะ DESC ค่ะ กด run นะคะ ก็คือเรียงนะคะจากตัวอักษรมากไปหาตัวอักษรน้อยนะคะ อันนี้ก็สำหรับใช้ในคำสั่ง in นะคะ แล้วก็มี order by ด้วย มีอะไรอีกไหมอ่ะเขามี exercise นะคะ แบบทดสอบมาให้เขาถามว่าให้คุณนะคะเลือกทั้งหมดนะของ city นะคะ เลือกทั้งหมดของตาราง customer นั่นแหละ แต่ where ที่เงื่อนไข city นะคะ city อยู่ที่ value Berlin เท่านั้นนะคะ จะเติมอะไรคะ select star from customer ตามด้วยคำสั่งอะไรคะ เงื่อนไขก็คือ where w h e r e where field ที่ชื่อว่า city นะคะ where city ก๊อปมาเลยค่ะ Where city เท่ากับเบอร์ลินนะคะเบอร์ลิน ลองดูเป็น double quote run ออกไหมนะคะ submit show answer ไม่ออก เพราะว่าเว็บไซต์นี้เขาให้ single quote นะคะ ไม่ใช่ double quote run ปุ๊บ show answer ถูกต้องนะคะ exercise ที่ 1 นะคะ ก็ตามด้วย where ตามด้วยชื่อ field ที่ต้องการรู้ แล้วก็ตามด้วยคำที่เราต้องการรู้ มาดู exercise 2 บ้าง ถามอะไร เขาบอกว่า use not keyword ก็คือให้ใส่ operation not นะคะ ที่ record city ไม่เท่ากับเบอร์ลิน select star from customer ตามด้วยเงื่อนไขก็คือ where w h e r e where อะไรคะ where city คือชื่อเมือง ชื่อ field ของเรา where city นะคะ where not city เท่ากับเบอร์ลิน แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือ where city ตะกี้เขาบอกว่า where not city เท่ากับ where not city เท่ากับเบอร์ลินปึ๊บ อันนี้ก็คือcity ที่ไม่ใช่เบอร์ลินก็จะโชว์มา อันนี้ใช้คำสั่ง not ร่วม แต่อย่างที่บอกถ้าไม่ใช้ not จะใช้อะไรคะ ตัวนี้ก็ได้นะคะ ไม่เท่ากับ where city ไม่เท่ากับเบอร์ลิน ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าอะไรคะย้อนไปดูตัว operator ของคำสั่ง where เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็คือ not equal ก็คือไม่เท่ากับเหมือนกัน จะใช้ not ก็ได้ หรือจะใช้สัญลักษณ์นี้ก็ได้ แต่เราอะชอบใช้ตัวนี้มันง่ายกว่าไง ต่อไปไปดูข้อ 3 บ้าง exercise 3 เขาถามอะไร Select all record where customer ID column ที่มันมี value เท่ากับ 32 อันนี้เติมอะไรคะ ตอนเราสอบ SQL อ่ะเขาก็จะถามประมาณนี้เลยนะ W H E R E where customer ID has value 32 ก็เท่ากับ 32 32 เป็นตัวเลขต้องใส่ single quote ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ต้องนะคะ กด run ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 4 บ้างเขาถามอะไร เขาบอกว่า select all record คือเลือกทั้งหมดที่คอลัมน์นะมี value Berlin แล้วมี and นะคะ postcode column value รหัสไปรษณีย์เท่ากับ 12209 เริ่มมีคำสั่งนะคะให้เติมเยอะขึ้นนะคะ ถ้าเราจำโครงสร้างได้กล่องแรกเติมอะไรคะ การเลือกนะคะก็ select star from customer เลือกทั้งหมดจากตาราง customer ตามด้วยเงื่อนไข เงื่อนไขก็คือ where w h e r e where city เท่ากับเบอร์ลินเนี่ยเขาให้มาแล้วนะคะ แล้วเขาบอกว่ามี and นะคะ รหัสไปรษณีย์ที่ value เท่านี้นะคะ ก็ and and ก็คือ and เลยค่ะ and รหัสไปรษณีย์เขาให้ชื่อ field มาแล้วก็ก๊อปเลย เท่ากับรหัสนี้กด show answer ถูกต้องนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ มา exercise 5 บ้าง มีอะไร Select all record from where city has value Berlin or London ก็คือ city อ่ะ เป็นเบอร์ลินหรือว่าลอนดอนก็ได้นะคะ เหมือนเดิมคำสั่งในการค้นหาก็ select star from customer เลือกทั้งหมดจากตาราง customer ตามด้วยเงื่อนไข where w h e r e where city เท่ากับ Berlin หรือนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งก็เติมคำว่าหรือก็คือ or city เท่ากับลอนดอน อันนี้เขาแบบใส่ single quote ให้เราแล้ว กด run ถูกต้องนะคะ เป็นสีฟ้าแสดงว่าถูกต้อง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแบบทดสอบในเรื่องของการใช้คำสั่ง select where นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ